อืมอันยัง อันยัง อันยังสวัสดีครับ อันยัง ก็ไม่คุย Miss him so much. บูบูนอนคนนอนคนเดียวที่บ้านหลายวัน ใช่ไหม บูบูเป็นเป็นตุ๊กตาตัวเดียวที่อยู่ในห้อง เพราะว่า หลังๆเริ่มเริ่มไม่ค่อยอันนี้กับตุ๊กตา เพราะว่าเป็นเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมทุกคน แล้วพอตุ๊กตาเยอะมันก็จะเก็บฝุ่นเยอะก็เลย เราต้องเลือกผู้รอด ว่า เราอยากให้ใครมาอยู่ในห้องเรา อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอีกห้องที่มีบูบู หนึ่งตัวพอ เพราะว่าเดี๋ยวจะฮัดชิว ตั้งแต่ นานมากค่ะ เพราะว่าทำงานติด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 กันแบบ เยอะมากๆ ก็เลยเพิ่งได้กลับ